เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้
ตอนที่สามสิบสาม ท่านพระสารีบุตรไม่นอนบนเตียงตลอดสามสิบปี จากพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ทีฆนิกาย มหาวรรค เล่มสอง ภาคสอง หน้าสองร้อยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรเถระไม่เคยเหยียดหลังบนเตียงตลอดสามสิบปี ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระก็เช่นกัน ท่านพระมหากัสสปะเถระไม่เคยเหยียดหลังบนเตียงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ท่านพระอนุรุทธเถระห้าสิบห้าปี ท่านพระภัททิยเถระสามสิบปี ท่านพระโสณเถระสิบแปดปี ท่านพระรัฐปาลเถระสิบสองปี ท่านพระอานนทเถระสิบห้าปี ท่านพระราหุลเถระสิบสองปี ท่านพระภากุระเถระแปดสิบปี ท่านพระนารกะเถระไม่เคยเหยียดหลังบนเตียงจนปรินิพพาน การปฏิบัติเนสัชชิก และอานิสงส์เนสัชชิก จากคัมภีร์วิสุทธิมรรค หมายถึง การปฏิบัติเจริญจิตตภาวนาที่ถืออิริยาบถทั้งสาม ได้แก่ นั่ง ยืน เดิน เท่านั้น โดยเน้นการนั่งเป็นหลักและไม่นอน ใครที่สมาทานถือเนสัชชิกนั้น ไม่ได้ห้ามหลับอย่างที่อาจมีผู้เข้าใจคลาดเคลื่อนไป เพียงแค่ต้องไม่เอนหลังแตะพื้นก็พอ ทั้งนี้การถือปฏิบัติเนสัชชิก ก็มีระดับความยากง่ายอยู่สามลำดับ ให้ได้เลือกสมาทานถือปฏิบัติกันตามกำลังดังนี้ หนึ่ง เนสัชชิกอย่างเคร่งครัด ผู้ที่ปฏิบัติเนสัชชิกข้อนี้ จะไม่ใช้อุปกรณ์ที่ช่วยรั้งไม่ให้ร่างกายล้มลงนอนเลย สอง เนสัชชิกอย่างกลาง ผู้ที่ถือปฏิบัติแบบนี้ใช้พนักพิง ผ้ารัดเข่า และผ้ารัดตัว ช่วยรั้งไม่ให้ร่างกายล้มตัวลงนอนได้ สาม เนสัชชิกอย่างหย่อน ใช้เครื่องรั้งร่างกายไม่ให้เอาตัวลงนอนได้ทั้งสามแบบเช่นเดียวกับเนสัชชิกอย่างกลาง และสามารถใช้หมอนอิงก็ได้ ใช้เก้าอี้ที่มีพนักหลังก็ได้ รวมทั้งใช้เก้าอี้ที่มีพนักหลังและเท้าแขนทั้งสองข้างก็ได้ เนสัชชิกเป็นหนึ่งในธุดงค์สิบสาม คือข้อปฏิบัติประเภทวัตรที่ผู้สมัครใจจะพึงสมาทานประพฤติได้ เพื่อเป็นอุบายขัดเกลากิเลส ช่วยส่งเสริมความมักน้อยและสันโดษ ได้แก่ หมวดที่หนึ่ง จีวรปฏิสังยุต เกี่ยวกับจีวร หนึ่ง ปังสุกูลิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ ทรงผ้าบังสุกุลท่านั้นเป็นวัตร สอง เตจีวริกังคะ องค์แห่งผู้ถือ ทรงเพียงไตรจีวรผือผ้าเพียงสามผืนเป็นวัตร หมวดที่สอง ปิณฑปาตปฏิสังยุต เกี่ยวกับบิณฑบาต สาม ปิณฑปาติกังคะ องค์แห่งผู้ถือ เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร สี่ สัปปทานจาริกังคะ องค์แห่งผู้ถือ เที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับเป็นวัตร ห้า เอกาสนิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ นั่งฉันณอาสนะเดียวเป็นวัตร คือฉันวันละมื้อเดียว ลุกจากที่แล้วไม่ฉันอีก หก ปัตตปิณฑิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ ฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร คือไม่ใช้ภาชนะใส่อาหารเกินหนึ่งอย่างคือบาตร เจ็ด คารุปัจฉาภัตติกังคะ องค์แห่งผู้ถือ ห้ามภัตที่ถวายภายหลังเป็นวัตร คือเมื่อได้ปลงใจกำหนดอาหารที่เป็นส่วนของตน และเมื่อฉันแล้วก็จะไม่รับอาหารที่เขานำมาถวายอีก แม้จะเป็นของประณีต หมวดที่สาม เสนาสนะปฏิสังยุต เกี่ยวกับเสนาสนะ แปด อารัญญิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ อยู่ป่าเป็นวัตร อยู่ห่างบ้านคนอย่างน้อยห้าร้อยชั่วธนู คือยี่สิบห้าเส้น เก้า รุกขมูลิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ อยู่โคนไม้เป็นวัตร สิบ อัปโภกาลิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ อยู่ที่แจ้งเป็นวัตร สิบเอ็ด โสสานิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ อยู่ป่าช้าเป็นวัตร สิบสอง ยถาสันทติกังคะ องค์แห่งผู้ถืออยู่ในเสนาสนะแล้วแต่เขาจัดให้เป็นวัตร หมวดที่สี่ วิริยปฏิสังยุต เกี่ยวกับความเพียร สิบสาม เนสัชชิกังคะ องค์แห่งผู้ถือ การนั่ง ยืน เดิน เป็นวัตร คือเว้นนอน ถึงแม้ว่าการปฏิบัติเนสัชชิกจะทำได้ยาก แต่ควรปฏิบัติเป็นครั้งคราว หรืออย่างน้อยก็ทำเนืองๆ ในปฐมยาม และมัชฌิมยาม เพราะเป็นข้อปฏิบัติไปสู่การสิ้นอาสวะ จากพระไตรปิฎก อังคุตตรนิกาย เอกนิบาต กล่าวไว้ในอปัณณกสูตรว่า ด้วยข้อปฏิบัติไม่ผิด ประกอบด้วยธรรมสามประการคือ หนึ่ง คุ้มครองทวารในอินทรีย์ สอง รู้ประมาณในการบริโภคอาหาร สาม ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆ ภิกษุชื่อว่าประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอวรณียธรรม ในที่นี้หมายถึงนิวรณ์ห้า ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวัน ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอาวรณียธรรม ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดปฐมแห่งราตรี ในมัชฌิมยามแห่งราตรี ย่อมนอนสีหไสยา โดยข้างเบื้องขวา ช้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะ ทำความหมายในใจว่าจะลุกขึ้น ย่อมลุกขึ้น แล้วชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอาวรณียธรรม ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรี ภิกษุชื่อว่าประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆเป็นอย่างนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ชื่อว่าปฏิบัติไม่ผิด และเธอชื่อว่าปรารภเหตุเพื่อความสิ้นอาสวะ